หากคุณเป็นแฟนเว็บตูนหรือนิยายเรื่องนี้อยู่แล้ว เวอร์ชั่นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากเกาหลีใต้ Omniscient Reader สองพันยี่สิบห้า คือสิ่งที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือการหยิบเอา มหากาพย์มาทำเป็น live action ที่ใช้ทุนสร้างมหาศาลที่สุดเรื่องหนึ่งของปี นี่คือจุดพีคและสปอยบางส่วนที่จะทำให้คุณอยากกระโดดเข้าสู่ฉากทัศน์นี้ทันทีครับ เมื่อนิยายที่อ่านมา สิบ ปี กลายเป็นความจริงที่มีเขาคนเดียวที่รู้จบ ลองจินตนาการว่า คุณคือคิมดกจา พนักงานออฟฟิศธรรมดา ที่อ่านนิยายออนไลน์เรื่อง สาม วิธีการเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลาย จนถึงตอนจบเพียงคนเดียวจากคนอ่านนับล้าน วันดีคืนดี โลกกลับกลายเป็นเหมือนในนิยายเป๊ะๆ ดกจารู้ทุกเงื่อนไขการเคลียร์ภารกิจ และรู้ว่าไอเทมลับอยู่ที่ไหน ในขณะที่คนอื่นกำลังขวัญเสีย เขากลับเริ่มวางแผนยึดครองสถานการณ์ เพื่อช่วยชีวิตคนให้ได้มากที่สุด การพบกันของคนอ่านกับพระเอกในนิยาย จุดที่น่าดูที่สุดคือการเผชิญหน้ากันระหว่างคิมดกจา และยูจุงฮยอก รับบทโดยอีมินโฮ พระเอกตัวจริงในนิยายที่เป็นผู้ย้อนกลับมาเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จุงจุงฮยอกเป็นคนเย็นชา และพร้อมฆ่าทุกคนเพื่อเป้าหมาย แต่ดกจาคือตัวแปรที่จุงจุงฮยอกไม่เคยเจอในลูปไหนมาก่อน การที่ดกจาต้องใช้ความรู้จากนิยายมาปั่นหัว และต่อรองกับจุงจุงฮยอกที่เป็นยอดฝีมือ คือไฮไลท์ที่มันที่สุด โลกไม่ได้ล่มสลายเพราะภัยธรรมชาติ แต่ถูกเปลี่ยนเป็นเกมโดยพวกกลุ่มดาวที่ทรงพลังบนท้องฟ้า คุณจะได้เห็นการสตรีมมิ่งชีวิตความตายของมนุษย์ให้พวกเทพดู ฉากที่ดกจาต้องทำสัญญากับกลุ่มดาว เพื่อให้ได้พลังมาสู้กับสัตว์ประหลาดในรถไฟใต้ดิน ฉากตู้รถไฟเบอร์ สามแปดศูนย์เจ็ด จะเป็นฉากเปิดที่ทำออกมาได้ระทึก และ Visual Effect จัดเต็มมาก ดกจามักจะใช้แผนที่ดูเหมือนฆ่าตัวตาย หรือยอมเสียสละตัวเองในสถานการณ์ที่ไม่มีทางออก แต่เขามักจะมีแผนสำรองเสมอ การได้เห็นแผนการซ้อนแผนที่คนดูคาดไม่ถึงว่าเขารอดมาได้ยังไง คือเสน่ห์ของเรื่องนี้ ถ้าคุณชอบหนังแนวเอาตัวรอดที่มีชั้นเชิง มีการใช้สมองแก้เกม และมีฉากแอคชั่นแฟนตาซีระดับ สิบทับสิบ เรื่องนี้คือคำตอบครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ